เราจะมารีวิวห้องพักของเรานะครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ จะไปดูสภาพห้องนะครับ อันนี้ ห้องพักราคาค่อนข้างจะใช้ได้ก็คือ 450 บาทนะครับ ก็เป็น เตียงเดี่ยว แล้วก็ของของเราครับ อันนี้นะครับ ก็จัดไว้ก็เป็นลูกช้างนะครับ ข้างนอกใกล้ๆก็จะหากินใกล้ๆได้ง่ายๆนะครับ อันนี้สำหรับคนที่คิดว่า ไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ ในการพักคืน1คืนในราคา 450 บาทนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ อยากจะรู้ว่าโรงแรมอะไร ก็ทักมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ มีช้างน้อย2ตัวนะครับ เดี๋ยวช้างใหญ่จะลงไปนอนนะครับ เดี๋ยวช้างใหญ่จะลงไปนอนครับ ตอนนี้เราได้ถึงห้องแล้วนะครับ วันนี้ก็อบรมทั้งวันครับ หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆนะครับ เฮ้ย แล้วเราจะไปหากินข้าวแล้วครับ คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะครับ วันนี้อบรมมันเหนื่อยมากครับคุณผู้ชม นี่เราจะนอนกับช้างน้อยครับ เรามีช้างน้อยนอนก่อนแล้วครับ โอเคครับ บ๊ายบายทุกคน 450 บาทเองนะครับ ใครแวะมาก็มาพักได้เลยนะครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ไปแล้วไปหากินข้าวก่อนนะ